นวราตรีปีแรก เขาบอกสายมูห้ามพลาดแล้วก็ต้องมากันแล้วค่ะจุดนี้แรกที่บิมได้อยู่ไทยช่วงนี้พอดีแล้วเพื่อนๆชวนมาก็มาดูหน่อยว่าในงานมันมีอะไรบ้างตามความเป็นจริงเลยหนึ่งถนนหนึ่งเส้นเนี่ยก็จะมีการตั้งซุ้มแบบนี้นะคะของแต่ละห้างร้านหรือบริษัทเนี่ยเขาก็จะเอาเทวรูปมาทำการตั้งไว้ขณะที่เราเดินไปเดินมาเนี่ยมันก็ประหนึ่งว่าเหมือนได้ดูสิ่งสวยงามตื่นตาตื่นใจ
เป็นปีแรก เรา เอา ซุ้ม ซึ่ง
อันนี้เขาก็จะมีการทำพิธีบูชาบวงสรวงอะไรต่างๆ ของแต่ละที่ แต่ละซุ้มเขาก็จะประดับตกแต่งตามความเชื่ออินเดียเหนืออินเดียใต้นะคะเทพเจ้าฮินดูแต่ละที่เนี่ยเขาจะมีความเชื่อแตกต่างกันไปแต่บิมคิดว่ามันเป็นเสน่ห์มากๆเลย แล้วก็จะมีการเต้นบวงสรวงของแต่ละซุ้มนะคะ บางซุ้มก็มีเต้น สาวสวยสาวเล็กสาวน้อยแล้วแต่นะคะ จะเต้นคนเดียวก็ได้ไม่ติด ส่วนทางนี้นะคะ สนใจเทศกาลอาหารที่สุด อาหารทุกอย่างหมดเร็วนะคุณนะคุณนะต้องรีบกินนะเพราะคนเยอะอยู่ อันนี้มะพร้าวก็คือหนึ่งในถาดที่จะเอาไว้บูชาเทพเจ้านะคะอยากเป็นลูกรักเทพเจ้าแต่ยังไง รองเท้าปุดรองเท้าปุดหนึ่งค่ะเอาไปเปลี่ยนรองเท้าก่อนนะคะ จุดนี้เพื่อนๆบิมก็จะเดินไปวัดแขกกันนะคะ วัดแขกเนี่ยเขาก็จะมีเทวรูปมีพราหมณ์คอยช่วยทำพิธีต่างๆ วันนี้แน่นอนคนเยอะเป็นพิเศษเพื่อนบอกว่าอยากพากันไปแสวงบุญที่อินเดียวันนี้ก็เลยมาซ้อมก่อนได้จุดแดงๆหนึ่งจุดมากลางหน้าผากซึ่งพราหมณ์จุดให้ย่านสีลมนี่ก็คือเดินวนรอบแล้วก็จะมีพระแม่ในรูปแบบต่างๆอย่างอันนี้สวยมากเป็น feel พระแม่สายฝอนะรู้เลยกระเทยแต่งตีฟาร่าเวอร์พอออกจากวัดมานะคะเขาก็จะเริ่มนั่งจองที่ละขยับที่ขยับทางพอขบวนแรกๆเนี่ยก็จะเป็นร่างทรงนะคะ นี่ยังไง เหล่าองครักษ์ที่ถืออาวุธให้กับพระแม่เนี่ยก็คือโอ้โหพระแม่เลือกแล้วสุดๆเห็นปะร่างทรงมาเนี่ยเขาก็จะตะโกนบูชากัน ร่างทรงของเทพแต่ละองค์เนี่ยเขาก็จะมีคำที่แตกต่างกันไปนะคะ ในการใช้บูชาอย่างนี้ก็เป็นโอมสักดีโอมอันนี้ก็จะเป็นโอมเวลเวลปีแรกก็ทำตามเขาไปก่อนเขาก็จะมีการสาดผงแต่ละสีมีการจำหน่ายผ้ายันพอร่างทรงหมดเนี่ยก็จะเริ่มเป็นราชรถของเทวรูปเทพต่างๆ
ปีมา
เป็นเทศกาลที่ดึกมากอย่างอันนี้น่าจะประมาณตี 2ได้แล้ว <laughs> ดึกมากคุณนะแต่ยิ่งดึกก็ยิ่งคึกนะคะ แต่ละราชรถที่มาเนี่ยเขาก็จะมาพร้อมกับวงดนตรีต่างๆ แล้วก็เต้น บิมก็มีแอบขอยอดขออะไรไปนะคะ ขอแล้วก็ลงมือทำด้วย ถ้าได้ยอดตามเป้าเนี่ยเจอกันปีหน้าใส่ส่าหรีแน่นอน ก่อนราชรถสุดท้ายที่จะเป็นมหาเทพนะคะเขาก็จะมีการกั้นโซนแบบนี้ในแต่ละซุ้มเพื่อทำอะไรเอ่ยนี่เอามะพร้าวมาปาแบบนี้นะคะ เป็นการล้างถนนไปด้วย เป็นเคล็ดด้วยถือว่าข่มศัตรู หรือขอพรก็ว่าไปและนี่ก็คือขบวนสุดท้าย ถือว่าเป็นเทศกาลที่สนุกแล้วก็เต็มไปด้วยความศรัทธาและความเชื่อแต่ยังไง นี่เก็บตกสุดท้ายก็คือ คนขายผ้ายันเท่านั้นที่ยืนหนึ่งใครอยากมานวราตรีก็เจอกันปีหน้าค่ะ ถ้าพรสมหวังก็เจอกันอีกนะ